เอ๋ย
ไข่
ขอไข่
ไข่เรา
ขอขวด
ขวด
ขอขวดอะไรคะ
ขวด
ของ
เรา
คอควาย
นา
คอคน
ขัง
คอระฆัง
ผา
งองู งองูอะไรนะ
กูไก่จ้า
จอจาน
จันทต
ชอชีิง
ดำ
ชอช้าง
ทั้งมี
ซอโซ่
จำ
ชอโซ่อะไรนะ ล่ามทีใช่ไหมคะ
ช
ชอกะเชีอ
กัน
ยอผู้หญิง
โอภา
ดอชดา
หวมกัน
ตอปะตัก
นั้น
ทอฐาน
ให้ลง
ทอมาลง ทอนางมนโท
รัก
ทอนางมนโทอะไรนะ
ดูรัก
ทอนางมนโทอะไรบอกก่อน
มัง มี
ทอนางมนโทอะไรคะ
ข้าว
ทอพุทธเท้า
ต้อง
นอนเนน
ให้หมด
นอนเนนไม้มองดอเด็ก
ให้หมด
ต้องนิมนต์ตอเต่า
สูง
หลังจุง ทอถุง ทอถุงอะไรคะ
ที่อยู
แบก่ขน ทอทหาร
ยักยัก
อดทน
ยักไม่มีตารัก
ทอทง
ยักษ์ใหญ่เชียงใหญ่
ทอทงก่อน ทอทงอะไร
ใหญ่ใหญ่ช้างใหญ่
ดื้อละ ดื้อละ